สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้า ของวันที่สี่ เดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันหยุดราชการ เนื่องในโอกาสเป็นวันฉัตร มงคลนะครับ วันที่สี่พฤษภานะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่ห้า ก็ เป็นวันหยุด อีกวันหนึ่งเช่นกัน นะครับ หยุดวันที่สี่ ห้า แล้วก็หก เจ็ด ต่อเสาร์อาทิตย์ไปเลย สี่วันนะครับ ก็ ขอแสดงความ ยินดีดีใจกับ ท่านที่ รับราชการหรือทำงานบริษัทใหญ่ๆนะฮะ ก็จะได้หยุดตามมติของครม.นะครับ ตอนนี้ลุงธีก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยโทงนะฮะ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบโมงละ ลุงธีมาตั้งแต่เช้าละ พอวิ่งเสร็จนะครับ ออกกำลังกายเสร็จนะฮะ ทำกายบริหารเสร็จ ก็ ให้อาหารน้องหมาเป็น ภารกิจสุดท้าย จากนั้นก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ไปพักผ่อนที่บ้าน ไปนอนเวน <laughs> นอนเวนภาษาอีสานนะฮะ ภาษากลางเขาเรียกว่า นอนพักผ่อนในตอนกลางวัน <laughs> นอนเวนก็นอนกลางวันนั่นแหละครับ ครับ ก็ เห็น มีลมพัดนะครับ พัดโชยมาเย็นสบายดี ก็เลยเกิด ความต้องการอยากจะ นำบรรยากาศอย่างนี้นะฮะ มาให้เพื่อนๆได้เห็น เดี๋ยวจะพยายามโพสต์ ให้เห็นให้เห็น ต้นไม้ที่ไหวนะฮะ จากแรงลมนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนจะมองเห็นไหมนะ ลมแรงนะครับวันนี้ ลมแรงมาก นะครับ ถึงแม้ว่าแดดจะจ้า แต่ก็มีลมพัดแรง นะครับ ก็ทำให้ อากาศ เย็นสบายขึ้นเยอะเลยนะฮะ <laughs> มีอะไรดีๆ ลุงธีมีความสุขนะครับ สัมผัส ไอเย็นของลม ก็อยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสบ้างนะครับ ก็เลยต้องอัดคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับ มีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับเพื่อนๆครับ ที่เห็นนี่ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยโทงนะ อ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับ ความยาวของ สันเขื่อนก็ สองกิโลเมตรนะฮะ ลุงธีก็ มาวิ่งทุกเช้าแหละครับ วิ่งไปกลับนะฮะ บางวันก็รอบนึง บางวันก็รอบครึ่ง สองรอบแล้วแต่ ลุงธีไม่ไม่วิ่งเยอะหรอกครับ แล้วก็ไม่วิ่งไวด้วย นะครับ วิ่งมาตลอดชีวิตแล้วนะครับ พออายุมากขึ้นก็รู้จักประมาณสังขารตัวเอง <laughs> วิ่งเหยาะๆแหยะๆไปเรื่อยนะฮะ จ๊อกๆแจ๊กๆไปเรื่อยนะครับ แต่จะต้องได้เหงื่อต้องได้เหงื่อนะครับ เหงื่อจะต้องออก ถึงจะสบายกาย แล้วก็สบายใจด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ลมเย็นมากครับ ลมเย็นมากครับ เดี๋ยวจะหยุดเดินนะให้เพื่อนเห็น เห็นไหมครับ เห็นใบไม้ ปลิวไสวตามแรงลมนะฮะ ครับ โอเคนะครับสำหรับเช้านี้ก็ทักทายกันแค่นี้พอนะครับ ลุงธีก็จะ เตรียมไปให้ อาหารน้องหมานะครับ น้องหมาสองตัวนะครับ วันนี้ น้องหมามารอ มารอกินข้าว อันนี้เป็น เป็นซากของรังผึ้งนะครับ รู้สึกว่า มีรอยมีดตัดด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหม นะครับ มีรอยมีดตัดด้วย มนุษย์เอาไปกินแล้วแล้วก็เศษ ทิ้งเศษซากไว้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะพูดต่อ วันนี้ก็มีน้องหมานะครับ มารอ กินข้าวอยู่สองตัวคือเจ้าโรเบิร์ตกับเจ้าดำเล็กนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวจะเดินไปนะหยิบอาหารมาให้เขากิน เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้เห็น เพื่อนสี่ขาน้องหมาของลุงธีก่อน นะฮะ ทราบว่าเห็นหรือยัง โรเบิร์ต โรเบิร์ตเอ้ยเออน่าจะเห็นแล้วนะฮะ เอากล้องลงมาข้างล่างเนี่ยมันน่าจะเห็นแล้ว ดำเล็กดำเล็ก เอ้ยทักทาย แฟนคลับหน่อยลูก ดำ โอเค โอเคนะครับสำหรับเช้านี้ก็ ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย สวัสดีครับ